ตอนที่หนึ่ง หรือมึงอยากลอง หรือบางที่คนปากหมาแบบกูก็สมควรที่จะเจออะไรแบบนี้หรือเปล่าวะ กูไม่กลัวมึงหรอกไอ้ผีชั่วถ้ามึงขืนโผล่มาอีกครั้งกูจะเอาข้าวสารเสกหลวงตานี่แหละเคี่ยววงมึงให้ดู หนุ่มเข้มเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือหน้าตาที่อิดโรยยิ่งกว่าขอบตาคล้ำหมองเหมือนผ่านการอดนอนมาหลายคืนทำท่าทีใจดีสู้เสือแต่ไอ้ที่กำลังต่อสู้กันมันดันไม่ใช่เสือแต่มันคือผีที่ไม่ใช่ผีหรือเอาเป็นว่าเป็นอะไรที่ยิ่งกว่าผีก็แล้วกัน พ่อหนุ่มใจกล้ากวาดสายตาไปทั่วห้องข้างฝาเพดานใต้เตียงหรือแม้แต่หลังตู้ก็ไม่หลุดรอดสายตาแขนนั้นสะพายย่ามของหลวงตาที่ภายในเต็มไปด้วยของขลังสายสิญจน์ผ้ายันพระเครื่องลูกประคำข้าวสารเสกเอาง่ายยอๆว่าไปยกของหลวงตามาหมด ทั้งย่ามหลวงตาที่ว่าก็คือลุงแท้ๆของพ่อตัวเองนั่นแหละที่ผ่านการบวชมาแล้ว หลายพรรษาจำพรรษาอยู่ที่วัดในกรุงเทพ และเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของใครๆหลายคน ทันทีที่รู้สึกเย็นวูบจากด้านหลังขนลุกขึ้น ตั้งชันยันหนังหัวพ่อหนุ่มใจกล้าหันขวับทันทีข้าวสารเสก ในมือพร้อมพร้อมเขวี้ยงกระจายไปทั่วห้องคงต้องโดนมันสักที่แหละน่าเขาคิดไว้อย่างนั้นก่อนจะต้องสะดุ้งโหยงด้วยน้ำเสียงของใครบางคน ข้าบอกเจ้าแล้วว่าข้าไม่ใช่ผีแล้วเจ้าจะเอาข้าวสารเสกมาเขวี้ยงข้าหาพระแสงอะไร เสียงเข้มดังก้องไปทั่วทั้งบ้านร่างสูงใหญ่ ในชุดผ้าคลุมดำปกปิดใบหน้าค่อยๆปรากฏชัดเจนขึ้นตากลมต้องมองคนที่อยู่ตรงหน้านี่คือการเผชิญหน้าครั้งแรกอย่างจริงจังของทั้งคู่ ผักผักผีตัวเป็นๆใช่ไหมนี่เฮ้ยผีตัวเป็นๆได้ไงก็ผีมันคือคนที่ตายแล้วนี่เออเออใช่สิคนที่ตายไปแล้วช่วงเวลาคับขันยังมีอารมณ์คิดเองตอบเองไปเรื่อย ถ้าเจ้าแน่จริงครานี้เจ้าอย่าเพิ่งชิงเป็นลมหนีตายไปก่อนเหมือนเช่นทุกทีล่ะ วันวันวันนี้กูสู้สู้โว้ยกูพร้อมแม้ปากบอกสู้แต่เสียงกับตัวนั้นกลับสั่นเป็นเจ้าเข้าจนแทบฟังไม่ได้สัก เจ้าแน่ใจหรือ แน่แน่สิวันนี้กูจะสู้ ร่างสูงใหญ่เหยียดมุมปากส่งยิ้มปลอมๆทำทำไมต้องเป็นกูทำไมมึงต้องตามติดกูน้ำเสียงตะกุกตะกักพยายามเหยียบความกลัวที่มีอยู่เต็มรอยยิ้มปลอมๆของร่างสูงใหญ่นั้นยิ่งปั่นให้คนที่กำลังกลัวถึงสุดขีดอยู่ในสภาวะลมออกหู แล้วถ้ามึงไม่ใช่ผีมึงไม่ใช่วิญญาณแล้วมึงเป็นตัวอะไรอย่าบอกนะว่ามึงเป็นยมยมยมทูต ทำใจดีสู้เสือหรือไม่ใช่สิใจดีสู้ผีมากกว่ามือทั้งคู่กอดย่ามของขลังไว้แน่นแบบว่ายังไงกูก็ต้องรอดจากศึกครั้งนี้ใครจะเชื่อบ้างว่าเขากำลังคุยอยู่กับผี ถ้าข้าเป็นยมทูตนั่นแสดงว่าเจ้ากำลังจะตายหรือต้องตายเร็วๆนี้ใช่หรือไม่ ร่างสูงใหญ่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยสีหน้าไร้ซึ่งความรู้สึกใดๆฮานี่กูกำลังจะตายเหรอชินะในตาแทบจะถลนออกมาปากยังคงอ้าค้างด้วยความตกใจบวกด้วยเสียงหัวเราะเยาะเย้ยวงเวียนไปมาของให้ร่างใหญ่ที่อยู่ต่อตรงหน้านั่นยมทูตจริงหรือนั่นกูจะชะตาขาดแล้วหรือ ความคิดบวกการชอบมโนเบาๆที่มีเป็นทุนเดิมวิ่งแล่นไปมาถ้าอย่างนั้นเรื่องราวเฮงซวยแต่ละอย่างในแต่ละวันต้องเป็นฝีมือของมันแน่ๆเขาพึมพำกับตัวเอง แม้ไม่รู้เหตุที่แท้จริงว่าเหตุใดตนจึงโดนวิญญาณคอยตามติดชีวิตจนไม่เป็นอันกินอันนอนมันต้องการอะไรกันแน่หรือมารอรับดวงวิญญาณของเขาจริงๆอย่างที่มันว่าหรือว่าเขากำลังจะตายจริงๆความมโนจิตยิ่งวิ่งแล่นไปทั่วสมองที่ย่นเหลือเพียงแค่สองนิ้วไม่กูยังตายตอนนี้ไม่ได้กูยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างยังเรียนไม่จบยังไม่ได้ทำงานที่ตัวเองรักยังไม่ได้บวชให้พ่อแม่และสุดท้ายกูยังไม่มีมีอันนี้สำคัญสุดงั้นกูยังตายไม่ได้ ชินะที่ดูจะสติหลุดไปอยู่ในโลกของตัวเองในตาเลิกหลักได้แต่ยืนพึมพำไปมาเหมือนคนบ้ารู้ตัวอีกทีเหมือนมีรังสีอำมหิตเข้าหาเย็นวูบวาบไปไปทั้งตัวคนที่ลุกอยู่แล้วยังลุกขึ้นมาอีก เงยหน้ามาอีกทีถึงกับช็อกร่างสูงใหญ่ ตรงหน้าเคลื่อนตัวเข้าหาด้วยความเร็วแสง แวบมาโผล่อีกทีตรงหน้าจะจะอีกแล้วแบบว่าห่างกันแค่คืบจ้องตาเขม็งในตาดุดันจะกินเลือดกินเนื้อนั่นมันคืออะไรเล่นเอาชินะพ่อหนุ่มเคยใจกอล้าถอยหลังแทบไม่ทันด้วยความกลัวจนหล่นลานเขาล้มลงกองกับพื้นจนหมดถ้าเหมือนเช่นเคยชินะเริ่มหมดหวังกับตัวเองแม้จะขนของขลังมาทั้งวัดก็ยังช่วยอะไรไม่ได้เลย กูต้องตายแน่พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยน้องชินที ข้าเตือนเจ้าแล้วต่อจากไปนี้ชีวิตเจ้าเป็นของข้าเสียงทุ้มเย็นเอ่ยออกใบหน้ายื่นเข้าหาเป็นการข่มขวัญเหยื่อนั่นให้หวาดจนคนฟังนั้นตัวสั่นเทาก่อนที่ร่างสูงจะอันตรธานหายไปในพริบตา คำพูดทิ้งท้ายที่ฟังแล้วยิ่งชวนให้ขนหัวลุกเข้าไปใหญ่นั้นต่อไปจากนี้ชีวิตเขาจะเกิดอะไรขึ้นและจะฉิบหายวายป่วงมากไปกว่านี้อีกหรือจะมีอะไรที่มากไปกว่านี้อีกและในตาแดงก่ำเริ่มสับสนคล้ายจะยิ้มหรือไม่ยิ้มร้องหรือไม่ร้องเกาหัวจนผมเผ้ายุ่งเหยิงคลับคล้ายเสียสติไปแล้วจริงๆเออเออกูบอกให้มึงมามึงก็เหอะจะถามอะไรหนักหนากูก็แค่อยากหาเพื่อนตีป้อมหรือมึงจะชวนพวกไอ้ตูนไอ้ตีมาด้วยก็ได้นะเออรีบมาแค่นี้ล่ะ หลังวางสายชินะหายใจหนักๆเฮือกใหญ่กี่วันแล้ว ที่ไม่ได้หลับเต็มตาสภาพตัวเองในตอนนี้ไม่ต่างจากศพนับตั้งแต่วันที่โดนแฟนทิ้งก็ไม่มีวันไหนที่จะหลับตาได้สนิท ดังนั้นการหาเพื่อนตีป้อมก็เป็นข้ออ้างชั้นดี ให้ไอ้สามต่อมาค้างคืนเป็นเพื่อนอย่างน้อยๆคืนนี้ จะได้หลับสนิทสักคืน จวบจนเวลาพลบค่ำมาถึงแต่ดูเหมือนว่าสามต่อจะยังมาไม่ถึงกันสักทีเจ้าของบ้านดูจะกระวนกระวายใจเป็นพิเศษ เอาแต่เดินไปมาชะเง้อชะแงะอยู่หน้าบ้านเพราะเมื่อถึงเวลาค่ำจากบ้านที่เคยน่าอยู่กลับกลายเป็นสถานที่ที่ไม่น่าจะย่างเข้าใกล้แม้แต่น้อย ผ่านไปสักพักเสียงโหวกเวกดังมาแต่ไกลในที่สุดถึงแม้จะสายไปหน่อยแต่พวกมันก็มาถึงพร้อมกับเสบียงเต็มมืออย่างเช่นเคยคืนนี้พร้อมจัดหนักๆกันเลยทีเดียว มาเอาป่านนี้เลยนะพวกมึงกูหิวจะแย่ มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะครับท่านชินเสียงกระแสกวนตีนที่คุ้นเคยของเพื่อนสนิทอย่างไอ้พลาสเตอร์ ก็ไอ้เชี่ยตีกว่าจะออกจากบ้านได้ต้องรอปะม้ามันป้อนข้าวป้อนน้ำให้เสร็จก่อนกูจะบ้าตาย มึงก็พูดเกินไปไอ้ตูนปะม้ากูแค่อยากให้กูกินอาหารที่มีประโยชน์ปะว่าช่วงนี้ต้องบำรุงกูหน่อยกูเรียนหนัก ก็นั่นแหละกูถึงบอกว่าต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำให้มึงไงไอ้หมีเกี๊ยว มึงหยุดบูลลี่กูเลยใครจะเหมือนมึงล่ะคุณหนูตูนว่าแต่กูพ่อแม่มึงก็ใช่ย่อย อ้าวมึงเล่นถึงพ่อแม่กูเลยเหรอ เออเออพอพวกมึงจะเถียงกันอีกนานไหมเนี่ยกูจะได้เข้าบ้านก่อนยืน ให้ยุงแดกเลือดกูไปเป็นลิตรแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านที่ช่วงนี้ดูเหมือนจะของขึ้นได้ง่ายเหมือนสาววัยทองบวกกับโมโหหิวหน่อยๆหิว สัตว์ อ้าววันนี้เลือดลมหมุนเวียนไม่ดีเหรอมึงตรวจเช็คสภาพบ้างใกล้วัยทองแล้วนะเรา สัตว์ชินะหันกลับมาสบถใส่หน้าไอ้สามต่อก่อนจะรีบเดินจ้ำอ้าวเข้าบ้าน อ้าว หลังจากที่ทุกคนต่างพากันเข้าบ้านจัดหนักตั้งวงใหญ่ ทั้งเล่นเกมตีป้อมชนแก้วกันเสียงโวกเวกโวยวายตามภาษาเด็กหนุ่ม เมื่อรวมตัวกันมารู้ตัวอีกทีก็ป่าเข้าเกือบตีสอง กูไม่ไหวแล้วว่านอนดีกว่าเหมือนเคยไอ้ตีผีจีนยกมือยอมแพ้แล้วหนึ่ง เออกูก็ว่าเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งแพ้วันนี้ไอ้เชี่ยชินแม่งโหด อะไรวะพวกมึงอ่อนมากเจ้าของบ้านขาโหดที่วันนี้ดูฟอร์มดีขึ้นผิดหูผิดตา มึงจะฮึดอะไรนักหนาว่าไอ้คุณชินะอย่าบอกนะว่าหน้าตามึงที่โทรมเหมือนกับศพเพราะมึงเอาตีป้อมทั้งคืน บ้านมึงดีกูก็มีอย่างอื่นให้ทำบ้างป่าว่า เออตามใจมึงกูไม่ไหวว่าไปนอนดีกว่า เอองั้นพวกมึงนอนบนฟูกละกัน ส่วนกูเจ้าของบ้านนอนบนเตียงเหมือนเดิม อ้าวแบบนี้ก็ได้เหรอครับบบกูจะนอนเตียงด้วย กูด้วยกูปวดหลัง มึงจะมานอนเบียดกูทำเชี่ยไรไอ้ตีที่ออกจะมีเยอะแยะหรือมึงไปนอนห้องแขกก็ได้ ตูนหันไปผลักหัวไอ้หนุ่มตาตีที่นั่งอยู่ข้างๆด้วยความหมั่นไส้ เออ เออ งั้นพวกมึงไปนอนบนเตียงละกัน ส่วนไอ้เตอร์กับกูนอนบนฟูกเอง ยุติธรรมสัตว์ เออเออนอนไปเถอะเดี๋ยวก็จะเช้าแล้ว เตอร์สบทใส่หน้าเจ้าของบ้าน เอองั้นกูไปนอนก่อนละพวกมึงก็รีบตามมานะ เออ ตูนกับตีชิงเข้านอนก่อน เพราะไม่ไหวจะลากสังขารต่อเหลือเพียงไอ้เตอร์กับเจ้าของบ้านขาโหดเนี่ยแหละที่ยังคงปักหลักตีป้อม ที่ไม่มีใครยอมแพ้ใครมือหนึ่ง ก็เล่นอีกมือหนึ่ง ก็ยกกระป๋องเบียร์ขึ้นซดไม่ขาดเตอร์เหลือบมองคนข้างๆที่ดูจะคึกเกินเหตุทั้งที่หน้าตามันโคตรจะอิดโรยเหมือนคนไม่ได้หลับได้นอนมาเป็นอาทิตย์แต่มันดันสึกไม่ยอมนอนเอาแต่ดื่มดื่ม และก็ดื่มเอาจริงๆคนหัวไวอย่างพลาสเตอร์ก็สัมผัสได้แหละกับอาการและท่าทีของเพื่อนซีทำไมเขาจะไม่รู้ว่ามันพยายามกลบเกลื่อนขนาดไหนคนแบบไอชินะไม่เคยให้ใครได้เห็นหมอ อันในมุมที่อ่อนแอเลยสักครั้งแต่เขาก็จะรู้สึกได้ทุกครั้งว่าเวลาไหน ที่มันกำลังอ่อนแอหรือต้องการตัวช่วยเพียงแค่มันไม่เอ่ยปากออกมาก็เท่านั้น มึงโอเคไหมว่าชิน โหแม่งยิงยังไงว่าเนี่ยไม่ตายสักทีฮะมึงว่าอะไรนะกูไม่ทันได้ฟังว่าชินะที่ได้ยินทุกอย่างชัดเจนแต่ก็แซงแถไปเรื่อยตามภาษาเพราะการเผชิญหน้ากับความจริงในตอนนี้คือสิ่งที่เขากลัวที่สุด มึงไม่ต้องสนุกจนออกนอกหน้าขนาดนั้นก็ได้ ตรงนี้มีแค่กูกับมึง อะไรของมึงกูก็สนุกของกูแบบนี้แหละอย่าทำมาเป็นรู้ดี ถ้ามึงไม่ไหวมึงก็บอกถ้ามึงไม่โอเคมึงก็พูด กูกับมึงเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้วทำไมกูจะดูมึงไม่ออก ชินะวางจอยเกมลงกับพื้นจากใบหน้าที่ยิ้มแย้ม เริ่มจะแข็งค้างค่อยๆเปลี่ยนกริยาและท่าทางดวงตายังคงจับจ้องอยู่หน้าจอแต่ก็ดูเหมือนว่าไม่ได้โฟกัสกับสิ่งนั้นคำพูดบางคำค่อยๆเปิดออก มันก็ต้องใช้เวลาป่ะว่ากูไม่เคยอกหัก ไม่เคยเจ็บ และไม่เคยรักใครกูไม่รู้ว่าว่าจะต้องจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไงมันโคตรแย่เลยว่าเตอร์กูทำตัวไม่ถูกกูจะเริ่มจากตรงไหนในวันรุ่งขึ้นกูจะโทรหาใครก่อนนอนกูสึกทำเชี่ยไรไม่ถูกเลยเมื่อไม่มีเขาคำพูดที่จุกแน่นอยู่ในอกหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเริ่มพรั่งพรูออกมาเป็นชุด มึงฟังกูนะชินกูไม่ได้อยากให้มึงหายเจ็บไวๆกูก็แค่อยากให้แสดงออกมามึงเจ็บมึงก็บอกว่าเจ็บมึงไม่ไหวมึงก็บอกว่าไม่ไหวอย่างน้อยนะโว้ยมึงก็ได้ปลดปล่อยออกมาหรือเปล่าไว้อย่างน้อยๆกูก็รับฟังมึงหนุ่มเข้มถอนหายใจหนักๆเหมือนจุกก๊อกนั่นโดนดึงออกเข้าจนได้พลางยิ้มเบาๆพยักหน้าให้เพื่อนสนิทที่เขาไม่สามารถปิดบังอะไรมันได้เลยแม้สักครั้ง กูนี่ acting คงแย่มากเลยสินะปิดอะไรมึงไม่เคยได้ ก็กูฉลาดไงถ้าไอ้ตูนชาติหน้าเหอะเกิดมาพระเจ้าคงให้แค่เบ้าหน้ามาอย่างเดียวเอามันฮ่าฮ่าฮ่า สัตว์เออเออ เฮ้ยหยุดดราม่ากันเหอะบีหมดละไปนอนกันดีกว่า อืม ค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นกูเชื่อ เชี่ยไหนว่าหยุดดราม่าไปนอนได้แล้ว เออเออฮ่าฮ่าฮ่ากูก็ชอบความดราม่าไปเรื่อยของกูแหละมึงก็รู้ เออ ก็เพราะกูรู้ไงกูถึงไม่อยากดราม่ากับมึง หลังจากแยกย้ายเข้านอนเมื่อหัวถึงหมอนทุกคนเป็นอันหลับสนิทดังที่ตั้งใจไว้คืนนี้ ต้องหลับฝันดีสักคืนหนุ่มเข้มที่พยายามมอหลับตาลงด้วยความเหนื่อยล้าเต็มทนอย่างน้อยๆวันนี้ก็ได้ระบายความรู้สึกออกมามัน ก็ทำให้ผ่อนคลายขึ้นเยอะถ้านับจริงๆนี่ก็ป่าเข้าไปกี่วันแล้วที่เขาอดหลับอดนอนมาตอนนี้มีเพื่อนๆนอนอยู่ล้อมรอบคืนนี้หวังว่าคงไม่ต้องตกใจตื่นขึ้นมาอีกแล้วหวังว่าคืนนี้จะหลับฝันดีสักคืน